การบำบัดมะเร็งด้วยวิถีธรรมชาติประยุกต์นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมได้พัฒนาการรักษา ร่วม กับทุกๆแผนขึ้นมา ก็คือเอาสิ่งที่ผมบรรยายเนี่ยนะครับที่ทำให้เหตุการณ์เนี่ย มันเปลี่ยนม้วนเปลี่ยนด้านทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวเราแข็งแรงเนี่ย เอามาประยุกต์ใช้ โดยหลักเนี่ย ก็คือการปรับเปลี่ยน ทำให้ ร่างกายเราเนี่ยมีสภาพจิตใจที่พร้อมร่างกายที่สะอาดนะครับ แล้วก็ไม่เป็น เป็นบ่อเกิดของมะเร็งเกิดขึ้นในร่างกายแล้วก็ลดการเกิดปัจจัยขึ้น ผมก็แยกเป็นข้อๆนะครับข้อแรก หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือการทำให้จิตใจสะอาด ลดความเครียดความกังวลความกลัวเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วนะครับ ว่าเราจะมีวิธีการจัดการกับความเครียดความกลัวได้อย่างไร ให้ท่านหาวิธีการอะไรก็ได้นะที่ทำให้ท่านเนี่ย โล่งโปร่งเพราะว่าความเครียดเนี่ยทำให้กระบวนการในร่างกายเนี่ยเรื่องการทำงานของระบบต่างๆเนี่ยไม่ว่าระบบภูมิคุ้มกัน ระบบน้ำตาลในเลือดความดันโลหิตระบบฮอร์โมนต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนทิศทางหมด เป็นทิศทางเชิงลบเลือดท่านจะเป็นกรดเลยนะครับ ดังนั้นเรื่องของจิตใจเป็นข้อแรกนะครับที่เราพยายามปรับเปลี่ยน เรื่องต่อมาก็เรื่องของการลดอาหารกลุ่มโปรตีนลงทั้งกลุ่ม เพราะโปรตีนเนี่ยเป็นอาหารที่เรียกว่า dirty food เพราะมันทิ้งกากแล้วก็ของเสียไว้ในร่างกายเรา เป็นปัญหาให้กับลำไส้ตับไต มันจะสกปรกหมด การย่อยโปรตีนเนี่ยมันจะมีเหลือกากที่ในลำไส้ที่เน่าเอาของเสียเข้าไปให้ตับเกิดภาระแล้วก็ขับทิ้งทางไตก็ได้มันจะเสียทุกเส้นทางเลย ก็เรื่องงดน้ำตาลพูดไปแล้ว เวลาเราผมรักษาคนไข้เนี่ยก็จะมีข้อแนะนำเรื่องน้ำตาลแล้วก็จะมี ยกตัวอย่างหมดนะครับว่าน้ำตาลมันอยู่ในอะไรบ้างพวกนี้นะครับ เป็นชุดเป็นเอกสารให้ ต่อมาก็เรื่องของการรับประทานไขมันทรานส์เดี๋ยวนี้ก็ง่ายแล้วครับก็คือพยายามให้หลีกเลี่ยงของทอดถ้าจะทอดเองก็อาจจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดร้อน ทอดทานที่บ้านนะครับ เพราะน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันเป็นน้ำมันที่โมเลกุลอิ่มตัว แล้วก็ไม่แปรสภาพเป็นทรานส์แฟตเหมือนกับน้ำมันอื่นๆนะครับ การอบ ด้วยไอน้ำ จากการศึกษาเรียนรู้เรื่องเอนไซม์นะครับ คือเอนไซม์มีบทบาทอิทธิพลต่อการสร้างภูมิต้านทาน และระบบการทำงานของร่างกายมาก เมื่อไหร่ที่เอนไซม์เราเยอะ เนื่องจากว่าเอนไซม์เนี่ย มันจะสร้างได้เองในร่างกายนะในวัยหนุ่มสาวเนี่ยเราสร้างได้เยอะ มันระบบการทำงานเราก็จะไม่ผิดพลาดมีพวกควบคุมที่ดี แต่พออายุมากขึ้นเนี่ยเอนไซม์มันจะลดลง แหล่งทดแทนเอนไซม์ได้ในวัยกลางคนถึงวัยสูงอายุเนี่ยจึงมาจากผักและผลไม้สด เพราะเราสามารถได้รับการเติมเอนไซม์เข้าไปเนี่ยจากอาหารที่เรารับประทาน แล้วก็มันอยู่กับเรานานพอสมควรเพราะเอนไซม์ไม่เข้าร่วมปฏิกิริยามันเป็นแค่ตัวควบคุม เพราะฉะนั้นการทำให้เอนไซม์มันแข็งแรงขึ้นเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญ ในธรรมชาติเนี่ย ช่วยเราอยู่ส่วนหนึ่งนะฮะเวลาเราเจ็บป่วย เรามีโรคติดเชื้อหรือว่าเราได้รับการ อักเสบ เวลาอักเสบท่านก็จะมีไข้นะท่านไปโดนอุบัติเหตุฟกช้ำอะไรเงี้ยมันจะมีไข้ หรือท่านไปติดเชื้อยิ่งเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่แรงๆท่านจะไข้สูงมากเลย การที่ร่างกายเราผลิตความร้อนขึ้นหรือเรียกว่าไข้ในร่างกายเนี่ย คือร่างกายเราพยายามเพิ่ม ระบบรักษาตัวเองก็คือเพิ่มความสามารถของเอนไซม์ให้มันทำงานดีขึ้น เพื่อให้ระบบภูมิคุ้มกันไปกำจัดสิ่งที่มันทำร้ายเราเนี่ยมันลดจำนวนลง เพราะฉะนั้นการทำร่างกายให้เรามีอุณหภูมิสูงเป็นระยะระยะเนี่ยอันนี้ถือเป็นคุณแล้วผมใช้เนี่ยเป็นประโยชน์ ถ้าใครอยู่ที่บ้านก็อาจจะมีเดี๋ยวนี้ก็มีอะไรเครื่องอบนะอบโผล่คอก็ได้หรือใครมีมีตังหน่อยก็ซื้อเป็นตู้ขึ้นมาเข้าไปอยู่ในตู้ แต่ที่ถ้าที่ผมใช้เนี่ยมันจะเป็นห้องใหญ่ อยู่เข้าหลายคนเพราะว่าเป็นคอร์ส ก็คือให้ความร้อนจากไอ้น้ำที่ไปผ่านสมุนไพร แล้วสมุนไพรมีน้ำมันหอมระเหย คือคืนนี้จัดเต็มทุกระบบแล้วก็ให้ผู้ป่วยนั่งในห้องเนี้ย อุณหภูมิประมาณสี่สิบองศา ทำให้พอทนได้อะ คือทุกๆองศาที่อุณหภูมิเราเพิ่มขึ้นปกติเนี่ยเราจะอุณหภูมิประมาณสามสิบเจ็ดองศา มันเพิ่มขึ้นสามองศานี่มีความหมายนะ เพราะว่าปกติเราสี่สิบก็เท่ากับเราเป็นไข้สูงๆอ่ะเราก็ไปอยู่ในห้องเนี้ย ใครทนได้ได้นานก็อยู่สักครึ่งชั่วโมงทนได้น้อยหน่อยก็สิบห้านาที มันก็จะเพิ่มการทำงานของเอนไซม์เราขึ้น แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือมันจะชนะ โรคภัยไข้เจ็บได้บางทีบางคนป่วย ไข้ไม่ขึ้นเพราะว่าอ่อนแอไปก็เข้าห้องอบ สามารถบำบัดพวกโรคติดเชื้อได้ รวมทั้งคาดหวังเรื่องเซลล์มะเร็งได้ด้วย เพราะเอนไซม์ที่อุณหภูมิที่สูงขึ้นทุกๆหนึ่งองศาเนี่ยเอนไซม์มันจะทำงานดีขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราเพิ่มขึ้นสามองศา เอนไซม์เรามีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นสามสิบ ภูมิคุ้มกันแล้วก็เพิ่มตาม แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพวกเซลล์มะเร็งติดลบ เซลล์มะเร็งเวลาโดนความร้อนเนี่ย มันจะอ่อนแอลง เพราะฉะนั้นก็อาศัยช่วงจังหวะเนี้ยให้ร่างกายเราสามารถพิชิตเซลล์มะเร็งได้เป็นช่วงๆทำไมไม่ไม่พิชิตทั้งวัน เดี๋ยวเราตายก่อน <laughs> เราอยู่ในอุณหภูมิสี่สิบองศาทั้งวันไม่ได้นะครับแล้วก็เป็นช่วงๆก็มีการรีแลกซ์นะฮะแล้วก็ไปอยู่ในห้องอบ แล้วก็ถือโอกาสให้คนไข้ที่อยู่ในห้องอบเนี่ยฟอกปอด เพราะถ้าร่างกายท่านสะอาดเนี่ย ท่านก็จะ มีอาหารมะเร็งเหลือน้อยก็ใช้น้ำมันหอมระเหย ให้ท่านหายใจให้ลึกนะครับ หายใจให้ลึกลงไปถึงชายปอด ปกติคนเราเนี่ยปอดเราไม่สะอาดเพราะว่าเราหายใจครึ่งปอด คนที่ไม่ได้ออกกำลังกายเลยเนี่ยหายใจครึ่งปอดทุกคนเพราะเราหายใจตื้นมันจะ ลมเนี่ยมันจะหมุนเวียนแค่ปอดส่วนบนถึงส่วนกลางส่วนชายปอดเนี่ยมันจะนิ่งมันจะขังอยู่ถุงลมอย่างเงี้ย มันไม่ได้หมุนเวียน เพราะฉะนั้นหลายคนก็ใช้วิธีสูดอากาศตอนเช้าไปออกกำลังกายไปวิ่งอันนี้มันบังคับให้เราเหนื่อยมันก็จะฟอกไปเอง หรือบางคนไม่วิ่งก็ออกไปที่ระเบียงสูดอากาศตอนเช้าแต่อันนี้ผมให้ท่านสูดอากาศในห้องอบ และเป็นห้องอบสมุนไพรซึ่งสามารถชาล้างของเสียออกจากปอดทุกส่วนชายปอดด้วยเป็นการไปฟอกปอด พูดง่ายๆว่าอาหารมันหลงเหลือให้มะเร็งอยู่ตรงไหนเราจัดการให้มันออกให้หมดนะครับรวมทั้งปอดเราด้วย ก็ ใช้การหายใจให้ลึกให้สุดแล้วก็กั้นไว้สามวินาทีแล้วก็ปล่อยออก ทำอยู่เรื่อยๆตลอด เอ่อตลอด <coughs> สักสิบห้านาทีแล้วกัน สิบห้านาทีนาทีหนึ่งสิบสองครั้ง ท่านก็ได้ไปเกือบสองร้อยครั้งแล้วปอดท่านก็สะอาดแล้ว ส่วนความร้อนมาทำหน้าที่มันเองนะครับทำหน้าที่เพิ่มภูมิคุ้มกัน ความร้อนช่วยหนึ่งเรื่องคือทำให้ท่านขับเหงื่อ ออกทางรูขุมขน และรูขุมขนท่านก็สะอาด บางคนรูขุมขนไม่เปิดมาสองเดือนแล้ว เพราะนั่งอยู่แต่ในห้องแอร์ในในที่ทำงาน ไม่มีเวลาไปออกกำลังกายท่านก็เข้าห้องอบ เปิดรูขุมขนเอาของเสียทิ้งออกทางต่อมเหงื่อ อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของการหมุนเวียนน้ำเหลืองเพราะว่าระบบภูมิคุ้มกันคนเราเนี่ยนะฮะ มันจะมีอยู่ในสองระบบ ระบบแรกเนี่ยมันอยู่ในหลอดเลือด หลอดเลือดแดงหลอดเลือดดำมันก็หมุนเวียนอยู่เนี่ยมันจะมีเม็ดเลือดขาวอยู่แต่ว่ามันจะมีระบบอีกช่องทางหนึ่ง ซึ่งเอาไว้กำจัดมะเร็งโดยเฉพาะ ระบบหลอดเลือดเนี่ยมันเป็นระบบส่งกำลังบำรุง แต่ว่าระบบที่จะสู้กับเซลล์มะเร็งหรือว่าเชื้อโรคในตรงเนี่ยเป็นระบบน้ำเหลือง ซึ่งสมรภูมิการรบเนี่ยมันอยู่นอกหลอดเลือดครับ มันจะอยู่ในเนื้อเยื่อ คือร่างกายมนุษย์เนี่ยเรามีเซลล์อยู่ประมาณสามร้อย ล้านล้านเซลล์ แล้วว่าทุกวินาทีเนี่ยเซลล์เราจะตายประมาณสิบสองล้านเซลล์ ไอ้สิบสองล้านเซลล์มันก็จะเกิดใหม่ แทนเซลล์เก่าไอ้ตรงเนี้ยจังหวะมันจะเป็นมะเร็งมันอยู่ตรงเนี้ย ตอนนี้เซลล์เกิดใหม่เนี่ยมันอยู่ในเนื้อเยื่อที่มันเป็นมะเร็งเนี่ย เพราะฉะนั้นไอ้ทหารที่มันอยู่ในหลอดเลือดเนี่ยมันกำจัดไม่ได้มันต้องเขาเรียกมันจะแทรกตัวเองนะออกจากผนังหลอดเลือดเนี่ย มันมุดเลย เม็ดเลือดขาวเนี่ยมันแปลงร่างจากกลมๆนะมันแทรกตัวเล็กๆเนี่ยทะลุออกจาก ไอ้ผนังหลอดเลือดเนี่ยเข้าไปในเนื้อเยื่อ พร้อมกับ อาหารบำรุงก็คือน้ำเหลือง ในหลอดเลือดเราเนี่ยมันจะมีทั้งเซลล์เม็ดเลือดแดง เซลล์เม็ดเลือดขาวที่เป็นทหารมีทั้งเกล็ดเลือดแล้วก็น้ำเหลือง ในน้ำเหลืองเนี่ยจะมีระบบภูมิคุ้มกัน ที่เราเรียกว่าแอนติบอดี เพราะฉะนั้นทหารที่เป็นเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันจะแทรกตัว ออกจากหลอดเลือดพร้อมกับเอาเสบียงไปด้วยก็คือเอาน้ำเหลืองติดตัวไปด้วยเอาไว้กิน เพื่อจะได้มีกำลังเพื่อจะสู้กับเซลล์มะเร็ง ไอ้ตรงเนี้ยสมรภูมิมันเกิดขึ้นภายนอก เพราะฉะนั้นท่านเมื่อไหร่ที่ระบบน้ำเหลืองท่านดีท่านมีอาหารเพียงพอให้กับทหาร ทหารมันก็จะกำจัดเซลล์มะเร็งที่มันเกิดขึ้นในเนื้อเยื่อได้ เมื่อเกิดแล้วเนี่ยมันจะต้องกลับบ้าน ร่างกายเราก็มีระบบน้ำเหลือง ซึ่งไม่มีตัวปั๊มบีบ น้ำเลือดเนี่ยจะมีหัวใจปั๊ม ผ่านหลอดเลือดแดงกลับทางหลอดเลือดดำแต่น้ำเหลืองเนี่ยมันอาศัยการยืดหดของกล้ามเนื้อ เพื่อปั๊มให้น้ำเหลืองที่อยู่ส่วนล่างของร่างกายก็คือที่ที่ขาหรือว่าปลายแขนเนี่ยให้หมุนกลับ มันก็จะกลับมาตามท่อน้ำเหลืองเพื่อมารับอาหารใหม่ เหมือนเหมือนฐานชายแดนน่ะต้องกลับมาส่วนกลางรับเบี้ยเลี้ยงก่อน ก็จะกลับมาทางหลอดเลือดดำข้างบนเนี่ยเข้าสู่ มันท่อน้ำเหลืองใหญ่ก็จะกลับไปทางหลอดเลือดดำที่อยู่เหนือกับหัวใจ อันนี้ระบบก็จะหมุนเวียนอย่างเงี้ย ถ้าระบบใครเป็นปกติระบบคุณแข็งแรง ต่อให้คุณมีเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นมันก็ไม่เป็น นะครับแต่ระบบเนี้ยมันจะเสียหายจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตหรือจากสารเคมีบางชนิดหรือจากสารก่อมะเร็งหรือจากระบบที่เราทำให้ร่างกายเรามีของเสียเยอะมีภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอนะ ทำให้เราพ่ายแพ้ ดังนั้นใครที่ ไม่อยากเป็นมะเร็งก็ต้องทำแบบนี้ใครที่เป็นแล้วก็ต้องทำแบบนี้เพื่อให้เราชนะ คือคือความรู้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เรานำมาบอกกล่าว แต่ก็ยังมีความรู้อีกหลายส่วนที่มันต้องเจาะลึกในผู้ป่วยมะเร็งแต่ละคนแต่ละคนอาจจะต้องมีการสัมภาษณ์ เพราะมันจะมีความแปลกแตกต่างในแต่ละบุคคลแต่ละชนิดของเซลล์มะเร็งอันนี้ก็พูดถึงเรื่องของการบำบัดเรื่องของการใช้ความร้อนอ๋อผมลืมไป ระหว่างที่อยู่ในห้องเนี่ยเราก็แนะนำให้คนไข้ในบีบนวดน้ำเหลืองคือไล่น้ำเหลืองจากส่วนล่างของร่างกายส่วนปลายเนี่ยให้มันกลับเข้ามารับเบี้ยเลี้ยงใหม่นะครับทหารกลับเข้ามาในระบบหลอดเลือดใหม่ แล้วก็หมุนเวียนออกไปต่อสู้ใหม่นะครับอันนี้ก็จะครบ เรื่องของการบำบัดด้วยการอบนะซึ่งสามารถนวดร่างกายประกอบฟอกปอดด้วยนะครับแล้วก็ขับของเสียออกจากเหงื่อนะครับ จะมีเครื่องตัวเครื่องมือชนิดหนึ่งที่ช่วยได้ ก็คือเราอาศัย ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของมะเร็ง มะเร็งเนี่ยมันจะเติบโตได้ในสารที่เขาเรียกว่า anaerobe anaerobe ก็คือไม่มีออกซิเจน เพราะฉะนั้นมันจะซุ่ม มะเร็งมะเร็งนี่มันเหมือนโจรผู้ร้ายมันจะซุ่มนะซุ่มอยู่ในมุมมืด ซุ่มอยู่รออาหารเพื่อจะขยายพันธุ์เพิ่มพูน อันนี้ในที่มีออกซิเจนเนี่ยทหารเราได้เปรียบเพราะว่าเม็ดเลือดขาวเรามันใช้พลังงานจากออกซิเจนเพราะฉะนั้นถ้ามีออกซิเจนเยอะๆเนี่ย มะเร็งมันจะหงอย นะมันก็จะเติบโตยากทหารเราก็จะคึกคื้น แล้วเราก็พยายามทำให้ออกซิเจนในร่างกายเราเนี่ยสูง ทีนี้มันมีเครื่องมือตัวหนึ่งนะฮะสมัยก่อนก็ไม่ใช่สมัยก่อนหรอกปัจจุบันเนี่ย เราก็ใช้ช่วยนักประดาน้ำที่ลงไปในใต้น้ำลึกๆแล้วขึ้นมาแล้วมันเกิดฟองอากาศขึ้นในระบบหลอดเลือดเนี่ย เราก็ใช้เครื่องมือออกซิเจนแรงดันสูง แล้วก็เป็นออกซิเจนบริสุทธิ์เนี่ยเข้าไปฟอกเลือดนะดึงไอ้ใน ไอ้ดึงเอาก๊าซในหลอดเลือดออกแต่เนี้ยเราใช้สำหรับผู้ป่วยมะเร็งเป็นช่วงๆ เหมือนกับการอบด้วยความร้อนอ่ะอันนี้เราก็จะให้เขาเข้าไปใน chamber อันเนี้ยเพื่อไปฟอกเลือดด้วยก๊าซออกซิเจน ก็ให้ทหารเราได้เปรียบอ่ะอีกช่วงหนึ่งที่เราได้เปรียบทหารเรา มันใช้ออกซิเจนเป็นพลังงานแต่ว่าตัวเซลล์มะเร็งเนี่ยไม่ได้ใช้ออกซิเจนเป็นพลังงานเพราะฉะนั้นมันกลัวออกซิเจน ก็อันเนี้ยใช้ระบบเนี้ยควบคู่ไปด้วย แล้วก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราทำก็คือเรื่องของการทำให้ร่างกายสะอาด ตั้งแต่ระบบทางเดินอาหารทั้งหมดนะครับทางเดินอาหารมนุษย์เนี่ยเรายาวเจ็ดเมตร แล้วก็เฉพาะลำไส้เล็กนะลำไส้ใหญ่อีกเมตรสามสิบเซน รวมทั้งมีระบบการทำงานของตับถุงน้ำดีท่อน้ำดีเนี่ย ถ้าเราได้ศึกษาเข้าใจเนี่ยเราจะใช้กลไกระบบพวกนี้ มาร่วมในการรักษามะเร็งได้นะครับ